ครับภาษาล้านนานั้นนะเปิ้นสืบทอดกันมาหลายเจ้นหลายชั่วคนแล้วนะครับมาเจ็ดแปดเจ้นแล้วนะครับเห็นไหมมันก็ มันก็ทำให้มัน มาเดี๋ยวนี้มันก็มีการเขียน แตกต่างกันไปนะครับเห็นไหมเราก็จะไปว่ากันไม่ได้นะครับเพราะว่าอันโบราณนั้นมันมีหลายเผ่าพันธุ์นะครับที่มันตั้งต้นมานะครับมา อย่างเช่นไตยวนไตลัวไตลื้อไตเขินไตยองอย่างเงี้ยแม่ฮะเปิ้นถ่ายทอดกันมาอย่างตามอย่างอี้นะครับเห็นไหม มันก็เราจะไปว่าคนนั้นเขียนผิดเขียนถูกมาได้นะครับมันก็เลยเรามาวิเคราะห์กันเลยนะครับมาวันนี้ วันนี้เรา โอ้ตามหลักภาษาล้านนานะครับเรามาดูถึงว่ากำว่าบ่าแตบนะครับ อ่าบ่าแตบนะครับอ่าบ่านะครับบ่า บ่านะครับมาตัวอันบะเนี่ยอันนี้มันกลายเป็นภาษาเจ้าบ้านแล้วนะครับเป็นกลายเป็นตัวบะตัวใบไม้แล้วนะครับหรืออาจจะเป็นปะป้อมก็ได้นะครับแม่แม่เนี่ย มันตัวนี้มันใช้ได้สองอย่างนะครับเป็นปะป้อมก็ได้นะครับเป็นบะก็ได้นะครับ บานะครับ บานะครับอ่าบาไม้กานะครับอ่าไม้กานะครับอ่า ใส่ไม้เยาะนะครับอ่าไม้เยาะบานะครับเห็นไหม อ่า บานะครับอ่า อัน บาเขียนเต้าอี้ก็ได้นะครับบานะมันเป็นตัวบะนะครับเห็นไหมเปิ้นก็เลย เอาตามบาลีเลยนะครับเปิ้นจะใช้ตัวบะหรือปะเนี่ยนะมันเปิ้นใช้ไม่กาวงนะครับอ่าพายจะใช้ไม่กาวงไม่กาน้อยมันสำคัญนะครับเห็นไหมอ่าบ้านะครับอ่าบ้าได้เลยเห็นไหม อ่าใครจะใช้ไม่กาน้อยก็ได้ไม่กาวงก็ได้นะครับเห็นบ้า บะแตบนะครับไม่แก่นะครับมาแตบเนี่ยมันเสียงจัตวาเขาจะใช้ไม่แกะหรือไม่แก่นะครับอ่า อันเอาใจไม่แก่ก่อนนะครับอ่าไม่แก่นะครับ อันแต่นะครับมาแต่นะครับมาสะกดด้วยตัวบะนะครับมามาอ่า อ่ากาดาบะเห็นไหมมันออกเสียงเอกนะครับแตบนะครับมันแตบเห็นไหมบาแตบนะครับบาแตบมันมาแตบมาเฮ้ยเฮ้ยมันแตบได้เลยแล้วครับ มันก็ อันเฮากึดอย่างมาออกก็ใจไม่ซัดไปก่อนนะครับอ่าไม่ซัดอ่าไม่ซัดแน่นอนเพราะว่าซัดเข้าไปนะครับไม่ซัดเข้าไปนะซัดเข้าไปนะครับมัน อ่ามันตัวตะนะอักษรสูงนะครับอ่า โดนไม้ซัดเข้าไปเป็นเสียงจัตวาเป็นแตบเลยนะครับเห็นไหมถ้าเป็นตัวตะแล้วครับ ถ้าเป็นตัวตะแล้วครับอ่าถ้าเป็นตัวตะอ่า อันนั้นมันอักษรต่ำนะครับอ่า อ่ามันกลายเป็นอ่า อันนี้มันแตบนะครับเห็นไหมเสียงโทแล้วนะครับเห็นไหมอ่า ถ้าเป็นอักษรต่ำนะเห็นไหมแตบนะครับมาแล้วใส่ ใส่ไม้ขอใจไม้ซัดเข้าไป แตบ <laughs> เป็นแตบเสียงตีไปเลยนะแตบเห็นไหม อันอันนี้มันแตบเห็นไหมอันอันตัวตัว ตัวตานะครับอักษรสูงนะว่าแตบนะแม่แตบนะอันใส่ไม่ซัดไปแตบ <laughs> มันแตบ <laughs> ท่านท่านก็สักไล่ ไล่พอดีแล้วก็ได้แล้วไม่ไม่แก่นะครับมาอันตัวที่สองแล้วครับ ตัวที่สองบาแตบมาบา อ่าใจไม่กาน้อยก็ได้ครับใจไม่กาวงก็ได้แล้วก็แล้วแต่ท่านชอบนะครับอ่าแล้วแต่ เอาที่นี่ไม้แกะนะครับไม้แกะ เขาจะใช้ไม้แกะแล้วนะครับเห็นไหมอ่าอันนี้ไม้แกะนะครับอ่า เขาสะกดว่าแตบนะครับอ่าอันนี้ไม้แกะนะครับไม้แกะใส่ตัวตานะครับอ่าใส่ตัวตา อ่าใส่ตัวกะนี่มันอืมแตะนะครับแตะนะครับมันแตะแล้วนะครับอืม ถ้าใส่ตัวตะแล้วมันแตะนะครับมันแตะนะครับมาใส่ตัวตะมันแตะนะครับแม่แม่มันแตะ อันสะกดด้วยตัวบ้านะครับมา อ่าเมื่อแตะแล้วมันก็แตบนะครับแม่แม่มันแตบเลยมันต้องไปยุ่งอย่างมันแล้วครับมาแตบแม่บ้าแตบ <laughs> อันนี้ง่ายกว่าอันนี้ง่ายกว่าครับมาไม่แกะนะครับอ่าใส่ตัวดาเข้าไปตัวปลาเข้าไปแล้วแตบเลยเสียงจัตวานะแตบแม่แม่อันนี้ยังมีต้องเอาไม้ซัดมาใส่นะครับตัวแรกเนี่ยแม่จะเขียนแบบใดก็ได้นะครับอ่าหลักการภาษาล้านนาก็มีอย่างนี้ตามที่ผมอู้ไว้นี่นะครับมา ก็ไม่ใช่ยากอย่างนั้นนะครับมาแต่มันจะยากอยู่ตอนที่ว่าเราไปขยายความให้คนอื่นในหูในหันตัวนะครับมาอันนี้ละมันยากตอนนี้แหละครับ อัน อันผมได้ใจไอ้หลักการ ปริวัติภาษาอันข้อตกลง ปริวัติภาษาล้านนาของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับมาเปิ้นตกลงไว้เมื่อปลายปีสองแปดนะครับ เปิ้นตกลงเอาไว้ว่านะการปริวัติภาษาล้านนานั่นนะเปิ้นจะใจ อ่าเปิ้นมีหลักการอยู่สามแบบนะครับมาอันก็คือ ก็คือแบบที่หนึ่งนั่นนะเปิ้นจะไว้เขียนหลักศิลาจารึกนะครับเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับอ่าเปิ้น เฮาบอกถึงนะครับแบบที่หนึ่งอ่าแบบที่สองนั่นก็คือการ อ่า ยืมเอาอักษรไทยนะครับอักขระไทยนะครับมา อักษรไทยนะครับมาปรับเทียบเพื่อเป็นอักขระล้านนานะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับมาผสมผสานกันไปนะครับบางครั้ง ไม้มันมาตรงมาตัดกันก็สามารถบูรณะคำศัพท์ได้นะครับมาก็ใช้แบบไทยเป็นหลักนะครับมาเวลาอ่านนะท่านต้องอ่านว่าเป็นตัวละนานะครับ หน้าตามันเป็นไทยไม่ได้นะครับมาต้องนึกว่าเป็นอักขระละนานะครับมาเวลาอ่านนะมันใช้หลักการภาษาละนาอ่านนะครับไม่ไม่มันก็จะได้สำเนียงได้นะครับไม่ไม่อันแบบที่สามนี้ก็โอ้งกันนะอาบาแท็บนะครับบา ตัวบะนะครับมาไม่ใช่ตัวปะป้อมนะครับตัวบะนะบานะครับไม่เอไม่เอกนะครับคือไม่ย่อคือไม่เอกนะไม้กาก็คือสระอาได้อะไรมาง่ายก็ บานะครับบาอ่า อันนี้บาแท็บนะครับมาแท็บมาไม่แก่นะครับตัวตะนะครับ ตัวตะนะครับมา ตัวใบบะบะใบไม้นะครับไม้ ไม้ซัดก็คือไม้แต่คูนะครับแม่แม่ไม้แต่คูได้ยังครับมาอันนี้ท่านเวลาอ่านท่านต้องอ่านว่าตัวบะนะครับ ไม้กาไม้เยาะนะครับไม้แก่นะตัวตะนะครับแม่แม่ไม้ซัดนะครับตัวบะนะครับอ่านว่าบาแท็บนะครับอ่าบาแท็บนะครับแม่แม่อ่านตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองก็ตัวบานะครับตัวบะนะครับก็บอใบไม้ก็ไม้เอกอ่าไม้กานะครับแม่ ไม้แก่นะครับตัวตะนะครับ หางบะนี่ก็คือตัวบะตัวบอใบไม้นะครับมาไม้กะใช่ไหมไม้กะนะครับ แม่แม่ มันจะไปอ่านว่าแต่บะไม่ได้นะมันมันต้องอ่านเป็นอันนี้ตัวบะนะครับไม้เยาะนะครับตัวไม้กาไม้แก่นะตัวตะตัวบะ ตัวไม้กะนะครับมาต้องอ่านให้เป็นภาษาละนานะครับมามันมาจากไม้แกะนะครับอันเนี้ย อ่านว่าบาแท็บนะครับมาบาแท็บนะครับมาต้องอ่านไปต้องนึกเสียว่าไอ้ไอ้ไอ้กำหมู่นี้คืออักษรละนานะครับมาเฮาพอไปได้ว่ามันเป็นอักษรไทยนะครับแม่ อันนี้คือหลักการปริวรรตแบบที่สองนะครับเปิ้นเอาไว้ใจคือมันเขียนหรือมันเทียบว่าอันตำบลบุญอ่ะถ้ามันภาษาละนาบุญหายไปมันก็สามารถปริวรรตแบ็กกลับไปเป็นไอ้ภาษาละนาทางบนบุญได้นะครับเปิ้นไปใช้คือคนทั่วไปได้อ่านนะครับ คนทั่วไปนะมัน จะต้องอ่านแบบที่สามเพศนะครับมาที่มันโมหูภาษาละนานะครับมา อ่านแบบที่สามนั่นก็คือนะครับมาหลักการของการข้อตกลงนะเปิ้นบอกว่าฟังเอาเสียงภาษาละนาทางบนบุญนะเปิ้นว่าจะได้นะก็มาบะแทบบะแทบบะแทบเนี่ย ก็เอาภาษาไทยเขียนไปฉะนั้นนะครับมา มันได้จะได้ก็ตามภาษาไทยนั่นนะครับเห็นไหมบางครั้งที่มันบ่ บ่ตรงบ่ตัดกันก็ให้มัน ดัดแปลงให้หน่อยก็คือการปริวัตินะครับบาแท็บนะครับ เฮาถ้าเฮาบอกต้องพอต้องบนมันนะเฮาสะกดไปเลยนะครับบา อันนี้บ่ายังอ่าบ่าแล้วเห็นไหมภาษาไทยประกาศอ่านว่าบ่านะครับ บ่าแต๋บนะครับมา อ่าอันนี้มันภาษาไทยเพิ่นอ่านว่าแตบนะครับแตบอืม เดี๋ยวมันแตบได้เลยครับมา ก็ถ้าเราใส่ไม้แต่คู่มันก็อาจจะเป็นอ่านออกนะครับอ่านออกมันจะแตบหรือแตบแตบแตบมันอย่างกับหูนะเอาใส่ไม้จัตวาไปเลยนะครับง่ายดีนะเอาให้มันแตบไปเลยนะแตบ บ่าแต๋บนะแม่บ่าแต๋บแม่ได้แล้วยังบ่าแต๋บแม่ได้ได้แล้วนะครับอันตัวที่สองอันตัวที่สองก็ว่าบ่าแต๋บเหมือนกันนะครับ อันตัวที่สองบ่าแต๋บเหมือนกันมันก็เหมือนกันนะครับบ่าแต๋บแม่ ก็ไม้จัตวาเนี่ยนะครับแม่อ่าบ่าแต๋บ บ่าแต๋บ บ่าแต๋บเห็นไหมได้ยังอัน อันไอ้อันนี้นะ อันตัวที่สองแล้วเราก็บ่าแต๋บ บ่าแต๋บ บ่าแต๋บ อันภาษาล้านนาทางบนบนไหนแม่อ่าเปิดเขียนได้สองแบบนะครับอ่าจะใช้ไม้ไม้แก่หรือไม้แกะนะครับมาท่านก็ไปเลือกเอานะครับบ่าแต๋บ บ่าแต๋บนะบ่าแต๋บนั่นก็คือ อ่าคนไทยเปิดฮ้องว่าประทัดนั่นนะครับอ่าบ่าแต๋บบ่าทบนั่นแหละครับมาบ่าแต๋บบ่าทบอันเดียวกันนะครับมา ครับขอให้ ท่านไปศึกษานะครับมา การเขียนนะครับมามันแตกต่างกันหลายๆแบบนะครับแม่ ท่านก็เอาไปวิเคราะห์นะครับมา วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ